ขนมของคู่ปากที่ขาดมือไม่ได้ เพราะปัจจุบันการเข้าถึงความหลากหลายของสังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิต รวมไปถึงอาหารการกินของแต่ละประเทศ ต่างหมุนเวียนกระจายแลกเปลี่ยนกันไปทั่วโลก แล้วรู้หรือไม่ ทำไมคนไทยถึงเรียกขนมว่าขนม มีข้อสันนิษฐานหลายอย่าง ซึ่งที่มาของคำว่าขนม ที่ดูเหมือนจะสอดคล้อง และมีความน่าจะเป็นได้ทุกข้อ บ้างก็ว่าขนมเป็นคำที่กร่อนเสียงมาจากคำว่าข้าวหนม หรือข้าวนม บางก็ว่าเป็นเสียงที่เพี้ยนมาจากคำว่าขนอม ในภาษามอญ และอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจมาก ก็คือมีการอ้างอิงข้อมูลว่าขนมอาจเป็นคำในภาษาเขมรที่มาจากคำว่าหนม ที่หมายถึงอาหารที่ทำมาจากแป้ง และหากลองคิดให้ดีๆ ขนมส่วนใหญ่ก็ทำมาจากแป้งทั้งนั้น จึงคาดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกัน ที่ขนมจะเพี้ยนมาจากคำว่าหนมในภาษาเขมร แต่หลักฐานที่เก่าแก่และแสดงให้เห็นชัดเจนคือ ขนมเป็นคำที่ถูกใช้มานานหลายร้อยปี มาจากวรรณคดีมรดกสุโขทัย เรื่องไตรภูมิพระร่วง ที่ระบุว่าขนมต้มเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง และเป็นครั้งแรกที่คำว่าขนมปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือประวัติศาสตร์ของไทย และไม่ว่าขนมจะมีรากศัพท์มาจากคำหรือภาษาใด ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะปัจจุบันคำว่าขนมเป็นที่คุ้นหูและชินปากของคนไทยและชาวต่างชาติไปโดยปริยาย และคนไทยเองก็ได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สร้างสรรค์ขนมไทยได้ออกมาอร่อย จนเรียกความสนใจให้กับคนทั่วโลกได้เป็นอย่างดี หากพูดถึงขนมไทย เชื่อว่าคนรุ่นใหม่อาจนิยมขนมที่มีการประยุกต์ดัดแปลงมาจากอาหารหวานของประเทศต่างๆ ขณะที่คนไทยเองก็ยังไม่หยุดพัฒนาอาหารหวานให้ทันสมัย จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทย ที่มีศิลปินชื่อดังหลายคนติดใจ และจากผลการจัดอันดับอาหารและขนมยอดนิยมระดับโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดย ซี เอ็น เอ็น International ข้าวเหนียวมะม่วงและขนมทับทิมกรอบ กลายเป็นขนมหวานไทยสองชื่อที่ติดอันดับ ห้าสิบ เมนูอาหารระดับนานาชาติ โดย ซี เอ็น เอ็น International ให้เหตุผลว่า อาหารหวานทั้งสองชนิดนี้ มักได้รับการเสิร์ฟอยู่บนโต๊ะคู่กับเมนูอาหารไทย จนกลายเป็นเมนูที่ใครหลายคนนึกถึง และสั่งมารับประทานกับคนในครอบครัว คนรัก และเพื่อนฝูง และอีกหนึ่งคนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องขนมไทย จนทำให้ทั่วโลกอยากลองชิมขนมไทย นั่นก็คือลิซ่า แบล็คพิงค์ สาวน้อยมหัศจรรย์ของคนไทย ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก โดยเธอจะลงรูปอาหารและขนมไทยผ่านโซเชียล เพื่อให้แฟนคลับจากทั่วโลกได้เห็นถึงความน่าทานของอาหารและขนมไทย ไม่ว่าจะเป็นขนมโรตีสายไหม ขนมลูกชุบ ขนมชั้น ขนมกล้วย หรือแม้แต่ไอศกรีมกะทิขนมปัง ถือเป็นการโปรโมทอาหารและขนมไทยให้แฟนคลับทั่วโลกได้รู้จัก อาหารหวานถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แสดงถึงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ และด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทำให้วัฒนธรรมของอาหารหวานของแต่ละประเทศถูกกระจายให้กับคนทั่วโลกได้รู้จัก สำหรับคนไทยนั้น อาหารหวานหรือที่เราคุ้นชินกันด้วยคำว่าขนม แม้จะไม่สามารถระบุถึงที่มาของคำนี้ได้ แต่คำว่าขนมก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้คนทั่วโลกต้องนึกถึงประเทศไทยเป็นอันดับแรก